กองกำลังนเรศวรยังคงจัดกำลังพลตรึงเข้มคุมเข้มพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เกิดการสู้รบระหว่างกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมา และทหารเมียนมากลุ่มที่ร่นถอย ปักหลักบริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 และมีการทิ้งระเบิดมาตกที่บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำเมย ในฝั่งจังหวัดเมียวดี ใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 อำเภอแม่สอด กองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ยังคงมีการจัดกำลังคุมเข้มพื้นที่แนวชายแดน บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ในพื้นที่บ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่ 7 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พร้อมกับวางแนวป้องกัน โดยห้ามประชาชนเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง บริเวณใกล้กับตลิ่ง ริมแม่น้ำเมยตลอด 24 ชั่วโมง ขณะที่บรรยากาศการขนส่งสินค้าข้ามแดนผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ค่ะ พบว่าเปิดข้ามแดนปกตินะคะ แต่ก็จะมีรถขนส่งสินค้าจากไทยบางส่วนที่จะต้องชะลอการข้ามแดนชั่วคราว เพื่อความปลอดภัย รวมไปถึงรถขนส่งสินค้าไม่สามารถติดต่อบริษัทชิปปิ้งของทางฝั่งเมียนมาได้ ก็มีการนำรถกลับมาจอดที่ฝั่งไทย ส่วนใหญ่รถขนส่งสินค้าเมียวดีเข้ามาขนส่งสินค้าในพื้นที่ฝั่งไทยตามปกติ เช่นเดียวกันกับตลาดริมเมย ซึ่งวันนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็มาตั้งร้านจำหน่ายสินค้าตามปกติเช่นเดียวกันค่ะ